สวัสดีพี่ซีค่ะ วันนี้พ่อนายทำห้องห้องหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ยายได้นอนเนาะค่ะ ยายไม่สบาย เอายายมาอยู่ด้วยแต่ไม่มีที่ให้นอนค่ะ นากล้องก็ให้พ่อนายทำห้องเล็กๆขึ้นมาให้ยายอยู่เนาะค่ะ ค่ะ เรามาให้กำลังใจพ่อนายด้วยกันด้วยค่ะ แล้วก็มีช่างมาช่วยพ่อนายอยู่ค่ะ แม่แหววก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่ายุ่งกับคุณยาย
เอาสวัสดีครับ
ยุ่งกับคุณยายไม่สบายด้วยค่ะ ทีนี้ก็ ค่ะ พ่อนายก็ทำบ้าน ทำห้องนี้แหละค่ะ ต่อกับร้านค้า
มาทั้งพี่ได้บ่ลูก
ค่ะ ต่อกับร้านค้าเพื่อจะให้ยายมานอนค่ะ ติดแอร์ด้วยเนาะ ยายจะได้สบายขึ้นกว่าอยู่ทุกวันนี้ค่ะ อันนี้ก็ให้กำลังใจพ่อนาย น้ากล้องเป็นคนให้ทำ น้ากล้องเป็นคนออกอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะค่ะ น้านายเป็นช่างค่ะ เขาไม่ต้องไปจ้างใคร ทำเองได้ค่ะ เรามาดูพ่อนายค่ะ ก็คงไม่นานประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เข้าอยู่ค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ แม่แหววขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไลฟ์สด ห่างหายกับการไลฟ์ ห่างหายกับการให้กำลังใจพี่ค่ะ
เฮ้ย เรียกยัง
จ้ะ <laughs> ตอนนี้มุงหลังคาอยู่ค่ะ ตอนนี้มุงหลังคาอยู่ค่ะ เดี๋ยวยังทำไม่เสร็จเท่าไหร่เนาะค่ะ แม่แหววก็ค่ะ รีวิวให้พี่ดูสั้นๆเนาะค่ะ ค่ะ ต่อกับร้านค้านี้ค่ะ อีกห้องหนึ่งทำขึ้นมาอีกห้องหนึ่งติดกับร้านค้าค่ะ ตอนนี้ยายตอนนี้ยายไม่สบายมากค่ะ ต้องทำให้ที่ให้ยายนอนเนาะ ยายจะไม่ต้องร้อนด้วยค่ะ ห้องที่ทำอยู่ต่อกับร้านค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนาะค่ะ ต่อร้านค้าไปห้องหนึ่งค่ะ ไปห้องหนึ่ง เพราะว่ายายมาอยู่แกก็จะมาอยู่ในเตียงในอะไรเนาะ ในเตียงหน้ารถเก๋งของน้องบ่าวต้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำขึ้นมาเพื่อให้ยายได้อยู่แบบสบายๆเนาะค่ะ
อะไรตะ
ค่ะ คลิปนี้สั้นๆพี่ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ และแม่แหววจะรีวิวให้ดูนะว่าใช้เวลาไม่นานก็คงจะได้เข้าอยู่ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ